สำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วพร้อมรถบรรทุกน้ำเข้าแจกจ่ายน้ำบริโภคให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่บ้านหนองแหลมหมู่ที่แปดตำบลหนองขอนกว้างอำเภอเมืองอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีโดยหน่วยได้ดำเนินการเติมน้ำสะอาดจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพัน ลิตรเข้าสู่ถังพักระบบประปาชุมชนและบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนเพื่อให้สามารถนำน้ำไปใช้ในการอุปโภคบริโภคได้อย่างเพียงพอพร้อมแจกจ่ายน้ำดื่มบรรจุขวดจำนวนหนึ่งร้อยขวดให้กับชาวบ้านในพื้นที่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้านอกจากนี้หน่วยบัญชาการทหารพัฒนายังได้วางแผนสนับสนุนน้ำอุปโภคบริโภคอย่างต่อเนื่องให้ครอบคลุมประชาชนกว่า สองร้อยห้าสิบ หลังคาเรือนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเพื่อบรรเทาภาวะการขาดแคลนน้ำและลดผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนในระยะยาว